มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
เชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
มาเลยมาเล
มาเลยค่ะ
ย
เชิญทางนี้เลยค่ะ เชิญ
ทางนี้ค่ะจะ
เชิญโอ้
เอ๊ะอะไรเอ้า
ย นี่แกจะเคาะทำไม
ฉันไม่ได้ไปเคาะร้านแกนี่ยะ
จะเคาะร้านใครก็ช่างแต่มันขายติดกันนะมีมารยาทหน่อยสิเธอ
แหมอิจฉาเขาไม่มีเคาะสิ
มีของฉันกันแล้วกันจะขายใครก็ขายมันจะมาอย่ามาเคาะแย่งลูกค้าอย่างนี้สิ
อ่ะ ก็ฉันเป็นคนมีเคาะนี่ยะ
ไม่อะคนละเคาะ คนละเคาะ
ก็นี่ไงเคาะนี่ไง
เออเคาะอย่างนั้นมันไม่ใช่เคาะไอ้อย่างอื่น
ตะโกน ขายขายขายมันยะ
ขายขายขายอย่ามาเคาะแล้วถ้าแกเก่งจริงไอ้อย่าเคาะนั่นสิอะแกใช้เสียงกันสิ
ได้
เออแล้วกันเอาเชิญทางนี้เลยนะจ๊ะใครผ่านไปผ่านมาบัวลอยไข่หวานจ้า
ทั้ง เชิญทางนี้ดีกว่าค่ะใครผ่านไปผ่านมาหรือว่าผ่านมาผ่านไปยำหมูยอค่ะ
ไอเชิญทางนี้เลยนะจ๊ะบัวลอยไข่หวานของฉันเนี่ยหวานหวานนะ
ยำหมูยอรับรองว่าอร่อยแซ่บปากระเบิด
มาทางนี้เลยจ้าไข่หวานของฉันกินเข้าไปปากระเบิดอะไรเฮ้ย
เฮ้ย อะไรยัง
แกเอาระเบิดมาใส่ร้านฉันทำไมเนี่ย
แกเอาของฉันไปเองย่า
นี่ต่างคนต่างขายอย่ามาเบียดเบียนคำพูดกันแม้กระทั่งคำพูดยังขโมยแกเนี่ย
อย่าใครขโมยของใครแน่
อย่าเลย
แก
ต่างคนต่างขายไปเลย
ได้เลยย่าขอเชิญค่ะหมูยอค่ะหมูยอแซ่บแซ่บปากระเบิดเลยค่ะ
เชิญทางนี้เลยค่ะบัวลอยไข่หวานนะคะรสชาติอร่อยค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาตลกคณะอะไรทำไมเปิดตัวเร็วจัง
อ้าว อ้าวทำไม
เสียงเพลงเหมือนเปิดตัวคณะตลก
ยัง
นี่เมื่อกี้ทะเลาะกันหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ทะเลาะ
ไม่ได้ทะเลาะกันนะ
เถียงกันเฉยๆหาวิธีขายมันมันคิดว่าวิธีขายมันเด็ดแล้ว
นี่ นี่
แต่ของฉันเด็ดกว่า
ไอ้หนูวิธีขายป้าดีกว่า
เออจะ
นี่ป้าป้า
ของฉันดีกว่าของฉันดีกว่า
ป้าดูดูป้าไหม
ยังไงฮะ
บัวลอยจ้าบัวลอยจ้าแต่แต่แต่ดีแด้ดีแด้แต่แต่ดีแด้ดีแด้แต่แต่ดีแด้ดีแด้
ป้า
เป็นไงเป็นไง
โอ้ยทีเด็ดมากเลยเนี่ยลูกค้ามาสั่งบัวลอยก็โชว์อย่างนี้ตลอดเลย
จ้า
ของป้าดีกว่าค่ะ
ดีกว่ายังไงป้า
แท่แดแดมแท่แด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 ม
มันสิ้นใจแล้วป่ะ ไก่มันสิ้นใจแล้วป่ะ
เสียงปอดแปดมากเลยอ่ะ
เห็นไหมไอ้หนู
อะ อะไร
อย่าไปฟังมันขนาดไก่มันยังไม่เป็นใจ
เออนี่เป็นคู่แข่งกันเหรอครับเนี่ย
คู่แข่งข้ามันชอบมาขายใกล้ฉันค่ะ
อ๋ออ่ะ
อะไรใครใคร
เวลามันตั้งที่ไหน ฉันไปตั้งปุ๊บมันก็อยู่ใกล้ฉันค่ะ
คู่อริคู่แข่งทางการขาย
ถูกต้องค่ะ
แต่ไม่เป็นไรป้าวันนี้ผมจะอุดหนุนยำหมูยอป้ากันแล้วกัน
เฮ้ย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 หนู
ว้าเป็นไงคะเป็นไงคะ
อะไร
นี่ไอ้หนูฟังป้า
จะซื้อร้านนี้
เฮ้ยไอ้หนูอย่าไปซื้อร้านมัน
เอายังไง
เนี่ยวันก่อนเนี่ยมีคนมาซื้อยำไป
เป็นยังไง
เข้าโรงพยาบาลไปแล้ว
เฮ้ยแสดงว่ากินยำหมูยอแล้วเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอ
เขาไปเยี่ยมญาติเขา เยี่ยมญาติคนที่กินหมูยอร้านนี้แหละ
โอ้ย อย่าไปกินไข่หวานมัน
งั้นงั้นไม่กินแล้วผมกินบัวลอยดีกว่า
ครับบัวบัวบัวลอยอย่าไปกินบัวลอยอย่าไปกินถึงกับชีวิตเลยนะ
จริงหรือนี่
วานก่อนเนี่ยโอ้ยเด็กอายุยี่สิบกว่า
เฮ้ยเป็นไงป้า
โอ้โห ให้ผู้ชายดู
เฮ้ยมันเกี่ยวกับบัวลอยไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวบัวลอยเลยนะ
อันนั้นมันหมูเด็กดูดนมคนผู้หญิง
เหรอ บัวลอยอย่าไปกิน
กินแล้วเป็นยังไง
เมื่อวานนี้วัยรุ่นสองคนมากินพอกินได้สักห้านาทีตายทั้งคู่
อ่ะ อุ้ยบัวลอยติดคอตาย
เดินข้ามถนนรถชนตายทั้งคู่ เนี่ย
ไม่เกี่ยวกับบัวลอยนี่
คนกินบัวลอยมันก็ต้องข้ามถนนทุกคนแหละ
มันไม่ได้ผิดที่ลูกค้าผิดที่ฉันเอง
เออผิดที่ถนนน่ะ
ผิดที่ฉันนี่แหละ
อ่ะผิดยังไงอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะข้ามมาซื้อหรือว่างี้ข้ามไปขายฝั่งนู้นรอมันสักก็ดีแล้ว
เออเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เคยมีคนขายบัวลอยนะเดินข้ามถนนไปรถชนบัวลอยกระจายตายไปเลย
ไอ้แล้วแล้วเราลองข้ามไปยังอ่ะ
ก็กลัวจะโดนรถชนแบบอีนั่นฉันก็เลยไม่ไป
อ่าเอางี้ถ้ามีปัญหามาผมว่าผมไม่กินสักร้านเลยดีกว่าผมกลับก่อนนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะมาเป็นไง
ทำไม
เป็นไงล่ะ
ก็กลัวทะเลาะกันนะผมไม่กินแล้วผมกลับแล้ว
ฮะ นี่ขอเอ้ยคนที่มาแล้วแล้วไม่ซื้ออะไรสักอย่างกลับไปมีอยู่อาทิตย์ก่อน
เฮ้ย
เป็นไง
ไม่ซื้ออะไรสักอย่างมาดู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 แล้วก็ไม่สั่งอะไรเลย
ครับ อ่ะ
พอกลับไปเป็นไงรู้ไหม
เป็นไงฮะ
ไฟไหม้บ้าน รถโดนยึด
โอ้โห
เมียก็มีชู้
โอ้โห
ลูกชายติดยา
อ่า
ตำรวจจับ
เอ้ยพอแล้วป้า
ลูกอะ
เอาหมูยอมาที่นึง
นี่เห็นไหมวิธีขายของมันเนี่ยมันก็ด่าลูกค้าแช่งลูกค้าให้คนซื้อวันๆทำไมไม่แช่งใครไม่มีใครซื้อมันหรอก
ขายได้ หมูยอหมูยอ
หมูยอเออดีครับงั้นผม
อ่า กินแล้วโชคดีเขาไปเอาไปให้หลวงพ่อเขาเขาเสกมา
เอาโอ้ จริงไหมเนี่ย
จะไปกินไอ้หนู
เอาไปกินแล้วไปบูชากันได้ครับเนี่ย
เอาไปบูชาเลยบูชา
มันจะเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาใส่บอกว่าหลวงพ่อนั้นปลุกเสก
เอากินแล้วโชคดีกินแล้วร่ำรวย
ร่ำรวยกินเสร็จแล้วนะเองกินเสร็จแล้วนะต้องเป็นมื้อเย็นนะก่อนห้าโมงเย็นกินเสร็จแล้วรีบไปซื้อลอตเตอรี่สักชุดชุดใหญ่ๆ สามสิบล้านเก้าสิบล้านซื้อเลย
ซื้อเลย
เออ
แล้วจะทำให้ถูกอะครับ
โอ้โหแล้วรอรอวัน ลอตเตอรี่ออก ถ้าลอตเตอรี่ออกถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะรวย
แล้วทำให้ถูกอ่ะ
เอาอันนั้นถือว่าโชคชะตา
โอ้ไปวัดดวงเอา
อย่าไปเชื่อเขาไอ้หนูอย่าไปกิน
ทำไมอีกอะ
มันกินได้ที่ไหนล่ะ
จะซื้ออยู่แล้วเนี่ย
นี่นี่มันมันขายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะจริงๆมันมีแท่งเต็มนะแท่งแบบขยาวขนาดนี้
เออไง
มีคนมาซื้อไป
แบ่งขายด้วยเหรอครับ
แบ่งขาย
แบ่งขายไง
มีคนมาซื้อแท่งเต็มๆไป
ซื้อไปกิน
ซื้อไปกินบ้าเลยซื้อไปทำโชคหน้าดิ จักรยานในโชคหน้าเบรกดีจังเลย
เด้ง
มันเด้งเหรอ
แล้ววันก่อนมีคนมาซื้อเขาขายเป็นแผ่นกลมๆอย่างนี้เนี่ย
เออดีเลย
แผ่นกลมๆอย่างเงี้ย
เออเคยเห็นรุ่นนั้น
พวกรถวินเทจมาซื้อไปอยู่แถวเชียงใหม่ซื้อไปประมาณยี่สิบแผ่น
ซื้อไปกินกับเพื่อนๆอร่อยกันเลย
ซื้อไปใส่จานเบรกจานจานใส่จานเบรก นี่บอกทุกวันนี้เบรกดังเอ็ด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 
เสียงอะไรวะ
พริกไทยติดเลยสิ
โอ้ย ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
พี่ครับ เอาน้ำส้มดีโดหนึ่งขวดครับ
เอารสอะไรดีคะคุณพี่
เอารถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถใส่ใส่ให้เต็มคันไปส่งที่บ้านด้วย
ได้สิคะรสอะไรเนี่ยก็อร่อยเหมือนกันแหละคุณพี่ขา
ถ้าอย่างนั้นเอากล่องละรสเอ้ยหรือรสละกล่องดีครับ
มันก็เหมือนกันแหละคุณพี่
จัดมาเลยครับจะได้สดชื่นครับ โอ้โห นี่ลูกตั้มเป็นไรครับหน้าเครียดเครียด
ก็ เครียดเรื่องแฟนนิดหน่อยอะพี่
โอ้แฟนคนที่จะแต่งงานด้วยเหรอครับ
โอ้ยใช่เลยพี่ก็พอดีผมไปสู่ขอแฟนกับพ่อแม่เขามา
เออแล้วมันยังไงล่ะครับ
เขาบอกว่าขอสินสอดเป็นทองหนึ่งบาทพี่
โอ้โหนึกว่าอะไรมากมายทองแค่หนึ่งบาทเขาคงอยากจะดูให้แน่ใจว่าเราอะสามารถดูแลลูกสาวเขาได้หรือเปล่าครับทองบาทเดียวไม่กี่หมื่นเอง
ไม่ใช่พี่คนละบาทกัน
แล้วบาทไหนครับ
บาทพระไงพี่
อ๋อแค่บาทพระ
อะไรอะ
อะไรได้ตั้ม
บาทพระไง
โอ้โห
เขาบอกว่าใส่ทองให้เต็มบาทพระถ้าไม่เต็มไม่ต้องมาขอ
โอ้โหไอ้ตั้มหาแฟนใหม่เถอะง่ายกว่า
ทำไมล่ะครับ
ก็เพราะถึงยังไงก็ไม่เต็มบาทหรอก
ทองใช่ไหมอะ
สติเนี่ย
โอ้แล้วก็ไม่บอกอ่ะ
ดูดิเปิดเดียวทับทางกันซะแล้ว
โอ้โหไปดีกว่าไปเล่นร้านหนูดีกว่า
แต่เล่นไม่ได้ก็ไม่บอกไปก็ได้
อะไร
โอ้โหนี่ปากน้อยๆหน่อยนางหมา
นี่ฉันชื่อแมว แหมแกก็ปากใช่ย่อยนะยายาน
ชื่อย้อยอะ
ชื่อย้อยแต่นมยานสักวันหนึ่งอะนมมันจะไปลงในหม้อแล้วก็ยำไปด้วย
อุ้ยไม่ใช่ลูกชิ้น
มันพูดดูมันพูดอย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว อย่างนี้ต้องด่าแบบมีศิลปะ
ยังไง
ไอ้หนู นี่ เอ็งเอาชิงไปแล้วเวลา ฉันร้องนะช่วยชิงฉับชิงฉับเดี๋ยวร้องเพลงฉอยด่ามันเออ
สบู่สบู่เลย
เออสบาย ชิงฉับชิงฉับ
ชิงฉับ
เอิงเออเอิงเอย
ชิงฉับ
วันนี้จะต้อง
ชิงฉับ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 ชิง
โอ้ย ไม่ได้ตีชิงอ่ะ
อ้าวก็ป้าบอกให้ผมทำชิงฉับชิงฉับ
ไอ้ชิงฉับชิงฉับหมายถึงเอาชิงตีกัน
โอ้ยเอาชิงตีกัน
เออ
โอ้โหดูดิสนับสนุนให้คนเขาตีกัน
น่าเห็นไหมบอกแล้วมันคบไม่ได้ขนาดชิงมันยังยุให้ตีกัน
ตายแล้วตายแล้วเอาชิงนะเจอกัน
คนบ้าเลยเรียกชิงเจอกัน
ประกบกัน
อ่าประกบกัน
ด่าอะไรป้าเดี๋ยวผมจัดให้
เออเอยเออเออมันขึ้นยังไงเออเออเออเอย วันนี้ฉันจะด่า วันนี้ฉันจะด่า
เชิญมาว่ากันได้เอชา เอชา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 หน่อยแม่ เอาไม่เห็นร้องด่าล่ะ
เอาแล้วลงของทำไมเนี่ย ต้องลงทำไมเนี่ย
นี่ฉันไม่ได้ลงนะเอาแกแกได้ยินไหมเนี่ยฉันลงไหมเนี่ย
โอ้ย
ก็พยายามจะด่าแล้วแต่แกลงไปก่อนไง
นี่พวงแกคิดอะ
โอ้ย
โอ้ยว่างมากเลยบอล อย่างนี้ต้องลิเก
โอ้ยกูที่ไหน
ตีระนาดระนาดระนาดมีไหม
อะไรครับ
อ่ะขึ้นมาขึ้นมา
ติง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 
เอาเอา
เดี๋ยว คือ ใจคอให้เอาตั้งแต่ลำออกเลยเหรอ เอาตอนร้องเลยสิ
ก็นึกไม่ออกเล่นอย่างอื่นไปก่อน
ไม่เอาตั้งแต่ออกแขกเลย
เอาราชนิเกิงเลย
เตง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 
ต่อให้ได้
ไม่กลัวอยู่แล้ว
วันนี้ ฉันจะด่า ให้สะใจ
จะกลัวไปทำไม ฉันไม่โดนด่าง เต็ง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 
เอาอีกแล้ว แกลงของฉันทำไมล่ะ
เอ้าเมื่อกี้ฉันยังไม่ทันลงดีนะและนาดรับก่อนด้วย
พึ่งหัวลง
กลัวกลัวไม่ลง
ต้องโทษมันแล้ว
ขึ้นคำลงคำ
ขึ้นคำลงคำ
งั้นเอาเอาลำ ขึ้นลำตัดเป็นไหมขึ้นลำตัด
ตุมปะไบเซโอละเฮโอละชา ตุมปะไบเซโอละเฮโอละชา นานๆได้มาทีเอ้ยนานๆได้มาที สียงกองเพาะดีเขาตีละมานา
อ่า ว่ายังไงล่ะป่าย้อยอย่ามายืนงอยให้หน้าขัน
เอ้ยเอาไงเอากันเพราะว่าฉันเก่งกว่า
จะเก่งกว่าฉันก็ไม่กลัวเออเออเอยจะเอายังไงก็เอา
เออเอาสิเอาเอาเอาถ้าจะเอาแกก็มา
เอชาถูปะไปเทโอละเอโอละชาถูปะไปเทโอละเอโอละชานานๆเดี๋ยวมาทีเอ้ยเดี๋ยวมาทีเสียงของพอดีเข้ามาทีธรรมดา
พอ ไม่ด่าแล้ว ไม่ลงก็หวนให้ลง
โอ้ย
ไม่ทันด่าแล้ว
ถ้าไม่ใช่ลิเกไม่รู้นะหวน
หวนส่งให้ลงอย่างนี้ไม่ต้องร้องละใช้กำลังกันเลยดีกว่า
อะไรอะไรอะไร
ฉันเอาหมูยอกับบัวลอยอย่างละถุงแล้วกัน
อยู่กัน
เฮ้ย นี่พวกแกเป็นใครเนี่ย
ฉันเป็นนักเลง
นี่แกจะมาทำอะไร
ฉันจะมาเก็บค่าของของ
แล้วทำไมเงียบจังวะ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยมา
บอกแล้วบอยซ้อมเพลงฉ่อยก็ไม่เชื่อ
ฉันเคยฟังมันโปรโปรแพมแพมอันนี้มันแพมแพมโปรโปร
ไม่เป็นไรย้อนสอน
ธรรมดาพี่ไม่ต้องแล้วเอาเข้าไปลุยกันเลย
ไม่ได้สิเราเรามีเพลงอยู่
ลุยพอเธออายซ้ำสองไม่ได้
อ่ะฉันช่วยค่ะ
เออ
นี่พวกคุณเป็นใคร
ฉันเป็นนักเลง
แล้วมาทำไม
ฉันจะมาเก็บดอกเบี้ย
ฉันไม่ให้
มาไม่ให้ต้องตายวันนี้มาลองดูที่ใครจะได้กว่ากัน
เฮ้ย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 มึงไปไหนกันหมดวะเฮ้ย
พี่พี่ก็แหวกไปจากผมตัวเองก่อนสิ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้าไปทำไมนู่นเล่ามานี่
ไปได้ยังไงอะพี่น่ากลัว
เฮ้ย เอากลัวใครกลัวอะไรแล้ว
พี่เอาไงครับ
เฮ้ย
ลุยพี่ลุย
เฮ้ย ขายของดีไหมน้องสาว
คือหนูยังไม่ได้ขายกันเลยค่ะพอดีว่าทะเลาะกันอยู่ยังขายคนไม่ได้สักคนเลยค่ะ
ป้าป้าป้าพูดกับเขาดีๆหน่อยไอ้พวกนี้ท่าทางเป็นนักเลงนะเนี่ย
ก็คือยังขายไม่ได้จริงๆนี่
จะไปโวยวายใส่เขาเลย
เฮ้ย
ฉันจะบอกพวกแกให้นะแถวเนี้ยใครๆก็รู้จักพวกฉันดีทั้งนั้นแหละ
ต้องกลัวอันนี้ใช่ไหม หลอกทำไมอ่ะ
เฮ้ย แกอย่ามาทำอย่างนี้นะพี่เก๋าของฉันเนี่ยขนาดตีใหญ่ยังไม่กล้ายุ่งเลยนะเว้ย
แสดงว่าเขากลัวบารมีตีใหญ่แล้วครับ
ใช่
แบบนี้มันมันไม่ใช่แล้วนะคะนี่จะมาเก็บค่าคุ้มครองหรือจะมาไถตังค์กันแน่กันเนี่ย
ไถตังค์อะไรไม่มี
ไม่ไม่มีหรอกวันนี้ยังขายไม่ได้เลยถ้าจะไถตังค์อะ
อะไรอะ
เนี่ย
ขายไม่ได้เลยเหรอ
จ้า
ตังกระชานี่ขายไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยจ้า
ไม่ได้เลยค่ะ
เมื่อกี้ให้เขากี่จาน
สองจาน ฟรีจ้าให้เขากิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทำอะไรพวกฉันเลยพวกฉันไม่มีตังค์ให้หรอก
อยากให้คุ้มครองเอาตังค์มา
ไม่ต้องคุ้มครองครับผมคุ้มครองพวกตัวกันเองได้
ถ้าไม่มีตังค์ก็ไม่เป็นไร ยึดของ
ไอ้อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
เฮ้ยรอรอฉันก่อนสิ
ฉันไปก่อนฉันไปก่อน รีบไปแล้ว รีบไป
อะไร
รีบไปรีบไป
เดี๋ยวใจเย็นๆจะรีบไปไหนเนี่ย
เอาก็รีบไปเดี๋ยวเขามาปล้นพวกเราแล้ว
โอ้ยฉากนี้เพิ่งได้ออกเนี่ย ให้คนทางบ้านจำหน้าบ้าง ออกมาก็ไม่ได้เล่นไล่ไล่ไปไล่ไปใครจะจำได้
ในเรื่องมันต้องไปแล้วนี่โจรเขามายืนรออยู่เนี่ยไปลูกไป
หยุดเรื่องไปก่อนขอมุกเดียว
ได้ไหมขอมุกหนึ่งได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้โชว์เลย
ได้ได้
มุกหนึ่ง
มุกหนึ่งนะ
ต้องต้องหานะ
ฮะ
เอาให้หานะ
เดี๋ยวจะไม่หาจะคว้างในหม้อเนี่ย
มุกหนึ่งนะ
เอามุกหนึ่ง
รับให้หน่อยนะ
อ่ะได้ได้จัดไป
เฮ้ย จะบอกให้นะเห็นแต่งตัวอย่างนี้ไม่ธรรมดารับราชการนะเนี่ย
เฮ้ย รับราชการทำไมแต่งตัวแบบนี้วะ
ก็รับราชการจากท้ายซอยส่งปากซอยไง
พี่สตาร์ทรถไปเลยสตาร์ทรถไป
เลยไปเลย
สตาร์ทรถไปเลย
ไปเลย โอ้ยไปเลยโอ้ย
ไอ้เขาไอ้เขาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย โอ้ย ไอ้นั่นก็ใจดำเรียกมาพอเล่นมุกไม่หาหนีเพื่อนเลย เออขอโทษนะคะ
อะไรว่าไงเนี่ย
เฮ้ยว่าไง
พูดมาก
เออคืออีฉันน่ะไม่มีเวลาคุยหรอกค่ะพวกฉันต้องไปรีบไปขายของตลาดนู้นก่อนไปก่อนแล้ว
โอ้ยหยุด
ไปไหน
ไปไหน
คือจะต้องรีบไปอะค่ะ
ไปไม่ได้ถ้าจะไปก็ต้องเอาเงินมาก่อน
เอาไม่มีจ้าคือคือคือต้องไปเอากับมันมันขายดีมันขายดี
เฮ้ย
มันขายดีมันขายดีคนเดียว
เฮ้ย
ไม่มีตังค์ทำไงพี่
ไม่ต้องพูดมากไอ้ปืนไอ้โป้งคนตัวมันได้เงินเท่าไหร่เอามาให้หมด
เฮ้ยอย่านะด้วยค่ะ
หยดแค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวแง่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมัน ปืนสามแปดสนิมบ่ค่อยใช้งานชีวิตราช
การเดี๋ยวก่อน คอนเสิร์ตไหมไทยนะครับ คุณเป็นใครเนี่ย
ไม่ต้องใคร
ไอ้น้อยจ่าน้อย
หยุด
อ้าว
ทุกคน
มีปืนด้วยทีแรกนึกว่ามาถ่าย TikTok
ปากดีนักหยุดอย่าขยับแล้วยกมือขึ้น
เอาตำรวจเอ้ย
เขาสั่งยังไงอย่าขยับแล้วจะยกมือขึ้นยังไงล่ะคะ
ยกมือขึ้นแล้วอย่าขยับ
เอายกมือก่อนแล้วอย่าขยับ
ยกมือ
ยกมือขึ้น ขาลงไปดิ เจ้าหน้าที่ทำทำอะไรฮะหยุด
โหดมาก
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ล้อมไปหมดแล้ว
เอา
เฮ้ย
เดี๋ยวโกหกโกหกหรือเปล่าเห็นมาคนเดียว
เฮ้ยตอนนี้เขามาเจรจาคนเดียวแต่อยู่ข้างนอก สองพัน นาย
โอ้โห
เฮ้ย
เอามาทำไมเปลืองข้าวกล่อง
ขยันตอนเหลือเกิน
เฮ้ย แน่จริงไอ้จ่าน้อยเขามาตัวกับตัวก็สิวะ
อะไรวะตัว
ตัวต่อตัว
พี่ใจเย็นอะไรวะ
ให้โอกาสพูดมาอีกทีนึง
ผมรู้ว่าพี่โกรธพี่ใจเย็นๆว่ามัน
จ่าน้อย
ตำรวจ จับมาเลยจัดการมาเลย
นี่คุณตำรวจ
ขวาอะไร
เสียเวลาไหมคะถ้าไม่ดิฉันนะจับมาแล้ว
เฮ้ย
ตีมาเลย
มีอะไรมีจะพูดอะไร
อะไร
จะพูดอะไร
มาสิเข้ามาตัวต่อตัวก็เสียจ่าน้อย
อ้าวท้าทายตำรวจอย่างนี้มันต้องเห็นดีกันแล้ว
เฮ้ยเก่งเก่งช่วยตำรวจช่วยตำรวจ
เฮ้ยไม่ต้องถึงมือตำรวจ
ตีมาเลย
ฮะ
ตีมาเลย
ตี
ตีเลย ให้ตีมันจะมาตีฉันทำไม
เอาตีมัน
เออ
เออเอาเฮ้ย
เอา ตีมันเลยเออตีมันเลยนั่นแหละตีมัน
ช่วยด้วยสิผัวขาช่วยเมียด้วยเฮ้ยไม่เอาแล้วหนูไม่สนุกแล้วหนูไม่อยากเป็นนักเลงเลยวะพี่
อะไรผัวขาอะไรอะไรคือผัวขา
อ้าวนี่ตกใจอะไรอ่ะนี่ไม่รู้เหรอ
มันเป็นผัวขายังไง
ก็เขาผัวเมียกัน
ใช่เจ็บตรงไหนจ๊ะที่รัก
ดูดูดู
เจ็บตรงนี้
เขาชอบเล่นตำรวจจับขโมยเนี่ยวันดีคือดีที่เขาเป็นโจรไอ้นั่นเขาเป็นตำรวจพอวันดีคือดี
ไอ้นี่เขาเป็นครูไอ้นี่เขาเป็นนักเรียนค่ะ
บางวันไอ้นั่นขับแท็กซี่พาเข้าโรงแรมไป
เจ็บตรงไหนจ๊ะ
เจ็บตรงนี้
มาเดี๋ยวจะทำให้นะ
โอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้ว
โอ้ยนี่พอแล้วพอแล้ว
ด้วย
โอ้ยพอแล้วนี่ไปทำกันที่บ้านนะคะ
ทำไม
จะอ้วกแตก เฮ้ยมันเล่นอะไรก็ไม่รู้บ้าบอ
ทนไม่ได้เราไปดีกว่า
ไปที่รักกลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรที่รัก
พูดอะไรที่รักที่รักคืออะไร
ก็นี่ไงบอกเขาไปที่เธอ
อ่าฉันเป็นเมียเขาค่ะ
ฮะ
เมียเขา
เป็นเมีย
จ้ะ
อ๋อจะเป็นผู้ชายครับผม
นี่
นี่ครับ คือว่าวันนี้ผมจับฉลาก แต่งตัวเป็นป้ามาขายของอยู่ในตลาด
ใช่ค่ะ
พอพรุ่งนี้เป็นพระ
เป็นพระ
เล่นเล่นกันเล่นกัน
อ๋อเล่นกันแบบนี้
สู้สู้เราสองคนไม่ได้เป็นเป็นนักเลงตลอด
แล้วสองคนเนี้ยนะ
ใช่
ผัวอย่าพูดอย่างนั้นสิครับผัวขา
ว่าไงจะเมียจ๋า แต่เขาใช้แล้วไม่เหมือนแกแกเป็นผัวหรือเป็นเมียไอ้นี่เป็นผัวนี่เป็นเมีย
แล้วแกเป็นผัวหรือเป็นเมีย
ส่วนท่านสองคนเนี่ยถ้าใครแรงดีได้เป็นผัว
แล้วตกลงใครเป็นผัว
แต่พักหลังเนี่ยฉันเป็นผัวอย่างเดียวเพราะอีนี่เขาไม่ยอมเป็น
เอาทำไมเขาไม่ยอมเป็นผัว
มันเป็นเบาหวาน
เป็นเบาหวานเป็นเบาหวานแทน
ไม่มีแรงพลิกตัว
จ้าที่รักอย่าช้าสิได้เวลาแล้วหมอนัดฟอกไต
นะไปไตด้วย
ไปฟอกไต
เป็นหลายอย่าง
ไป
เดี๋ยว
ฟอกไต
เฮ้ย
ฟอกไตก่อน
จะไปเลยเหรอ
รำคาญมาก
ลำคาญมันจะถนัดเหรอลำก็ต้องยืนเท่ๆนี่นี่
อย่าไปเล่นกับเขาสิแม่
ดูค่ะ
คนต่อไป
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 โอเค
เชิญค่ะครูพอลา
เฮ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ ป้ายเขามีเขียนหรือเปล่ามันที่ส่วนตัวฮะจะเก็บขยะเก็บแต่พอหน้าบ้านสิออกไป ออกไปไปแต่งตัวเปรี้ยวๆ
ไม่ตัวให้เหม็นเปรี้ยวด้วยไง
เฮ้ย